ว้าสองวันที่แล้วเพิ่งซื้อมือถือไป วันนี้ <laughs> ซื้อไม้ โอ้โหแป๊บเดียวเงินหมื่น หายไปในพริบตา อ่ะไม่เป็นไร เพื่อคุณภาพของคอนเทนต์ที่ดีขึ้น นี่เอาละถ่ายเลยเหรอ อ่ะ อันนี้ลองอยู่ใช่ไหม เออลองเดินดิ เอ๊ะ นี่ใช้ เอ ไอ tracking ป่ะ นี่ tracking อยู่ป่ะ เธอลอง dolly รอบตัวฉันเลยนะ เออ ฉันอยากรู้ว่า พอเป็นอย่างนี้แล้วเธอ dolly รอบตัวฉัน
อ่ะ
เป็น take gimbal ด้วย
อ่ะ
ฉันฉันต้องยืนเฉยๆดิ แล้วเธอก็ dolly รอบตัวฉัน
อืม
ยังไง นี่ เอ ไอ tracking อยู่นี่หว่า speed ได้ประมาณไหน
อืม มึงจะเดินไปไหนวะ
อ้าวนี่เธอ test เอ ไอ tracking ไหมเหรอ
ไม่เทสละ ปะ
โอเค แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ร้าน RamenHabu ครับผม ซึ่งตอนนี้มันมีโปรโมชั่น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทุกเซ็ต เอาละ ตามผมมาเลย ได้เวลากินละ เอาละ เดี๋ยวเรามาสั่งกันดีกว่า ซึ่งแน่นอนว่าผมสนใจเซตนี้อยู่ Special สองเก้าเก้า
ค่ะ ตอนนี้จะเป็นโปรโมชั่นช่วงสี่โมงเย็น
มันสั่งตอนนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้มันคือได้สอง สอง สองถ้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ได้ราเมงสองชามค่ะ แล้วก็ของทานเล่นสองอย่างนะคะ
อ๋อ แล้วเธออยากกินอะไรอ่ะ มันได้สองอย่างไง
โอ้เหรอ
เออ มันสั่งชุดเดียวกินสองคนเลยคุ้มมาก
เอาชุดแรกก็ได้มั้ง
แบ็คคูตาเนี่ยเหรอ มันมัน
อืม
มันเข้มไหมอ่ะ มันเป็น มันเขาเรียกว่าน้ำซุปมันเข้มหรือว่ามัน มัน
ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นทงคัตสึเป็นซุปกระดูกหมูเป็นตัว
อ่อน
signature ของทางร้านนะคะ
โอเค งั้นก็
ตัวนี้จะเป็นซุปกระเทียม
อย่างตัวนี้เนาะ เอาตัวนี้ครับ
เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะใช้โปรอะไรตอนซื้อหนังดีกว่าว่ามีโปรอะไรบ้าง
อ่า รับรองว่าดูคลิปเราจะรู้ว่าวิธีการดูหนังถูกๆเป็นยังไง
อืมดูหนังถูกนะทำไงบ้าง ให้หลอกล่อให้คนตรงข้ามมาแล้วให้เขาเลี้ยงหนังเราจะไม่เสียตังค์เลยสักบาทโคตรประหยัด
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละผิดแล้ว อันนี้ผิดมาก เดินมาผิดทางแล้ว ตัดนะ ตัด
ไม่ตัดว่าคุณอาจจะเสียแค่ค่ากินก็ได้หรือไม่ต้องเสียก็ได้ก็ให้คนข้างๆออกให้
ได้
อืม โอเค
คุ้มนะ เซตนี้สองเก้าเก้า มีเกี๊ยวซ่า มีสองอย่าง มีขนมหวาน
อืม
ถ้าใครมาฟอร์จูนก็ลองแวะดูนะ มา ได้เวลา นี่น้ำซุปทงคัตสึนะครับ กระดูกหมูเนาะ อืมเข้มอร่อย ได้มาตรฐานของอาหารญี่ปุ่นเลย ส่วนอันนี้เอ่อ <laughs> ขอดูก่อน อะไรวะ แบ็คบูตะ แบ็คบูตะเออ สีดำๆหน่อย น่าจะเป็นน้ำมันนะ โอ้ อ่า อันนี้มีความเค็มมากกว่า แต่ว่ามีความมันด้วย ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำซุปกระดูกหมูเลยอะ แล้วแต่ความชอบ โดยส่วนตัวชอบอันนี้นะ ต้องต้องต้องโดนไอ้ดำๆนี้ด้วยนะ อืม มีความมันขมๆ อร่อย อ่ะ อะไร นี่ มันหมูเป็นชั้นเลยไหม นิ่มมาก นิ่มมาก โห ได้นะ ผ่านเลยผ่านเลย ชิมอันนี้มั้ง อืม อร่อย ได้ทั้งคู่เลย รสชาติต่างกัน อืม Very good ร้านจำร้านอีกที ชื่อร้านว่าอะไรนะ RamenHabu เออ จ่ายเองกินเองนักเลงพอ อร่อยจริง โอเคค่าเสียหายวันนี้ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทครับ กับอาหารประมาณ ห้าหก อย่าง ถือว่าคุ้มเลยนะสำหรับสองคน ยังไงก็ถ้ามา Fortunetower ก็อย่าลืมลองอุดหนุนด้วยนะครับ ทีนี้เราก็จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะข้ามฟากไป CentralRama เก้านะครับ เพื่อไปซื้อตั๋วหนัง เอาล่ะ แล้วเราก็มาถึง โรงหนังแล้ว ของ CentralRama9 ต่อไปก็ รอซื้อตั๋วนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่หน้าตู้แล้วนะ เอาเลย The HighNote สองทุ่มสิบ ไม่ได้เป็นสมาชิก กดข้าม โห อย่างโล่งเลย เอาตรงไหน อันนี้สองร้อยสามสิบสีส้มสองร้อยห้าสิบก็คือสี่ร้อยหกสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราใช้โปรโมชั่นแล้วเราจะลดเหลือเท่าไหร่ โอเค วันนี้เราใช้โปรอะไรดี เอ เอส ไง ปกติเราใช้ เอ เอส เออ แต่ว่า มันใช้ได้เดือนละครั้งแล้วผมก็ใช้ไปแล้วนี่หว่า ทำไงอ่ะ เออเดี๋ยวนี้ยังมีโปรกับบัตรเดบิตกสิกรอยู่หรือเปล่าครับ ขอบคุณมากครับ โอเค ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเหลือกันเท่าไหร่ เมื่อกี้หน้าตู้ สี่ร้อยหกสิบ เนอะ ก็ขอใช้โปรกสิกรเดบิตครับ
สองที่นะคะ
สองที่ครับ เรื่อง HighNote เหลือละเหลือที่ละร้อย ร้อยเดียวเองอะทุกคน โอเค เอากลางๆหน่อย แถวจออยู่นี่ป่ะ แถวนี้นะครับแต่ดูกัน แค่นี้ ในที่สุด เราก็ได้ไปแล้วครับ กับตัวหนังสองใบในราคาที่ละแค่หนึ่งร้อยบาทจำได้ไหมเมื่อกี้หน้าตู้ราคาเท่าไหร่สี่ร้อยหกสิบบาทในราคาเต็ม วันนี้เราใช้โปรบัตรกสิกรไงนี้เราซื้อได้ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใครมีบัตรก็อย่าลืมนะ ดูตั๋วไอ้ดูหนังได้ในราคาถูก ดูคลิปเรา โอเคได้เวลาเข้าโรงละ จริงๆเลยมานิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวติดตามรีวิวกันด้วยนะครับ หลังหนังจบ ขอเน้นย้ำว่าเราคือ channel รีวิวหนังนะครับ <laughs> โอเค เจอกัน กลับมาพบกันหลังหนังจบตามสูตรครับ ตอนนี้หนังจบแล้วและห้างก็ปิดแล้ว เราดูกันรอบสองทุ่มสิบ เพราะฉะนั้นหนังประมาณสองชั่วโมงเนอะแล้วอุ้ยมืดหลังหนังจบตามสูตรของเราครับ กับเรื่อง The HighNote อืมหนังที่เรียกว่าน่าจะเรียกว่าเป็นพวกหนังนอกกระแสในช่วงนี้เนาะเพราะช่วงนี้ก็โดนกระแสมู่หลานกลบกันไปหมดเลย สนุก อันดับแรกผมไม่ต้องถามคนข้างๆแล้ว ผมบอกก่อนเลยว่าผมสนุก อ่ะโอเค เดินมาจากลิฟต์ก็เลยหาที่นั่งมารีวิวหลังหนังจบแบบเต็มๆสักทีจะได้แบบชัดๆเนาะไม่เดินไปเดินมา โอเค ความรู้สึกของปั๊บเป็นไง จัด
เขาเหรอ
อืม
เรารู้สึกว่าเป็นหนังดูสนุก แล้วก็เสียดายที่รอบมันน้อยมาก
อืม
ตอนแรกอะเรานึกว่าจะเป็นเส้นเรื่องระหว่างนางเอกกับไอเนี่ย คือมัน
เกสเดวิด
ใช่
เดวิดเกสหรือเดเกสเดวิดนะเดวิด
เกสเดวิด
เกสเดวิด
แต่กลายเป็นว่าตัวละครผู้ชายอะที่ชื่อเดวิดอะมันเหมือนแบบเอาว่า character เนี่ยโคตรน่าสนใจเลยอะคือเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ในสายตาเรามาก แล้วก็กลายเป็นว่าเวลาที่แม็กกี้อยู่กับเดวิดอะมันเหมือนมันมีของอะ
อืม
แล้วเพลงที่มันแต่งด้วยกันอะ
อืม
คือถ้าเมื่อก่อนคนที่ดู Music and Lyrics อะเออที่แบบดรูแบร์รี่มัวร์กับฮิวแกรนต์เล่นอะที่แต่งเพลงด้วยกันอะ
อืมอันนี้
แล้วประทับใจอะ
อันนี้หมายถึงโลกแห่งความเป็นจริงใช่ไหมไอ้ที่เธอยกตัวอย่างอ่ะ
ไม่ไม่มันเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
ที่มันพูดถึงดารายุคแปดศูนย์มั้งแล้วแบบกำลังจะตกกระป๋องอะ
อืม อืม
แต่โชคดีที่แบบมีมันมีดาราคนนึงอะที่เป็นดาราวัยรุ่นมันเหมือนเขากำลังเปรียบเปรยกับบริทนีย์สเปียร์ประมาณว่าสนใจในตัวพระเอก
ลุกขึ้นมาสู้ อืม
แล้วสุดท้ายพระเอกก็ต้องหาทางในการแต่งเพลงใหม่ขึ้นมาที่ไม่ใช่ไม่หาเกี่ยวกับเพลงเก่าซึ่งเรื่องนี้มันมีการพูดถึงนักร้องที่แบบถึงเวลาหนึ่งที่แบบอาจจะตกรุ่น
อืม
มันเหมือนภาวะที่เกสเดวิดกำลังเจอแต่ในขณะเดียวกันน่ะตัวอ่าแม็กกี้เองอ่ะก็ได้ไปแต่งเพลงกับเดวิดโดยบังเอิญอ่ะคือเจอกันแล้วแต่งเพลงแล้วเพลงนั้นอ่ะจะบอกว่าเพราะนะเพราะแบบอย่างที่บอกอะถ้าใครชอบ
อืม
Music and Lyrics อะรู้เรื่องนี้ก็จะชอบด้วยแต่มันจะคนละ feeling เพราะว่ามันจะมีความสมัยใหม่กว่า
เพลงเพราะ อืม
อืม
มันเป็นช่วงเวลาของหนังคือช่วงยุคปัจจุบันนี่แหละ เพราะฉะนั้นเพลงมันก็เลยจะเป็นปัจจุบันหน่อย
เออ
แต่ก็เพราะยังไงก็เพราะ
เอ้ย หนังที่เหมาะสำหรับคนที่มีฝันและฝันนั้นต้องไม่เวอร์ด้วยนะมันเป็นฝันที่แบบคุณต้องพยายามด้วยตนเองอ่ะแล้วมันมันมีชีวิตการทำงานก็คือคุณอ่ะต้องแบบรักในสิ่งที่คุณทำคุณต้องมีความสุขในสิ่งที่คุณทำเหมือนที่นางเอกมันเป็นอ่ะ
อ่าใช่เห็นด้วย อืมทุ่มเทให้กับมัน
ถึงใช่ถึงการกระทำบางอย่างมันจะไม่เหมาะสมแต่เราสังเกตว่าสิ่งที่นางเอกมันเขาเรียกว่าไปข้างหน้าได้ก็คือ passion ล้วนๆเลยมันเป็นหนังที่แบบถ้าใครหมดไฟต้องดูอ่ะเออ
ทั้ง passion และไขว่คว้าลงมือทำ
อืมใช่
อันนี้ในหนังนี่คือแบบทะลุหลอดเลยเรื่องพวกนี้
แต่เราชอบนะตอนที่มันพูดถึงแบบเวลามันให้ตัวละครที่ประสบความสำเร็จอะมาพูดถึงจุดเริ่มต้นก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ได้
อืม
มันเหมือนกับว่าแต่ละคนเส้นทางไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเขาเป็นคนมีชื่อเสียงแล้วอย่างงูสบายเออ
เป็น star ดูสบายจังอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเราชอบหนังเรื่องนี้ตรงเนี้ยแหละที่แบบ
ก่อนที่จะมายืนจุดจุดจุดตรงเนี้ยผ่านอะไรมามั่ง
อืมประมาณนั้น
ดี
เฮ้ยแต่ตัวละครเดวิดมีเสน่ห์มากเลยนะเราชอบ
อืม
แล้วเราชอบเสียงร้องด้วย
อยากรู้จริงๆว่าเสียงร้องเขาเป็นเสียงจริงหรือเปล่า จึงถามไงว่าคนนี้นักร้องจริงๆหรือว่านักแสดง คือแบบเสียงในหนังอ่ะ มันรู้สึกว่าเป็นเสียงเขาอ่ะ เหมือนเวลาเราดูพวกรายการร้องแบบ lyric เอ่อ lip sync แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันร้องจริงหรือว่า lip sync วะ นักแสดงคนนี้มันให้ความรู้สึกว่านี่เสียงจริงใช่ไหม มันเข้ากับ กับ character ของเขาอะ
จริงๆอ่ะมันมีอยู่สองแบบเรื่องการร้องเพลงอ่ะ
อืม
ข้อแรกเลยคือนักแสดงคนนั้นร้องจริงได้
โคตรเพราะน่าจะเป็นนักร้องเลยนะ ถ้าเป็นนักแสดง
กับอันที่สองก็คือใช้เงาเสียง
อืม
ก็คือเป็นการลิปซิงค์
ก็ตามเน้นครับสำหรับ HighNote อืม ก็ฝากติดตามนะครับ รีวิวเต็มๆ ได้ที่เพจ What the Film นะครับ ดูปากนัชชานะครับ What the Film ครับ
บอกให้เต็ม
What the Film W H
นั่น
อ้าว ต้องสะกดปะวะ <laughs> เพจตัวเองนะเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ What the Film W T F ครับ search ได้เลยที่ Facebook ครับ อืม ก็ตรงๆตัวเนาะ แล้วก็ Channel ใน YouTube เหมือนกัน What the Film W T F ครับ ก็ใครอยากดูแบบรูปแบบที่เราเคลื่อนไหวได้ ดุกดิกดุกดิกดูที่ YouTube อยากอ่านตัวอักษรแซ่บๆ ไปดูที่เพจ ฝาก
ตามจริงๆอ่ะในเพจรีวิวมันจะละเอียดกว่าไอ้นี่มันเป็นความรู้สึกที่แบบเพิ่งออกจากโรงอ่ะเออ
ใช่ สดสดใครอยากดูอะไรแบบความรู้สึกสดต้องดู Channel YouTube ครับ Exclusive เพื่อคุณ อ่า
แต่เรื่องนี้เชียร์ให้ไปดูนะ
อ่ะ ฝากด้วยนะกับ HighNote นะครับ
ชอบชอบมาก
HighNote รอบน้อยแต่หนังดีการันตีคุณภาพ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าจะพาไปกินอะไรนั้น หรือไปดูอะไรนั้น ฝากติดตามด้วย บ๊ายบาย ไปละ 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 บ๊ายบายบาย